อืม
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมแถมอีกข่าวหนึ่งแล้วกัน
ได้เลยจัดไป
นะครับคือตอนนี้เนี่ยเนื่องจากมาตรการโควิดเองเนี่ยนะครับทางกรมทหารของเกาหลีใต้เนี่ยเขามีการเปลี่ยนกฎกติกาหน่อย
อือหือ
จะเป็นอะไรติดตามครับ นี่เลยนะครับมีรายงานว่า D.O นะครับสมาชิกแห่ง EXO ขอลาพักร้อนจากกรมทหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยการลาพักร้อนในช่วงหยุดยาวท้ายปีของเขาในครั้งนี้นะฮะจะเป็นการปลดประจำการไปโดยปริยายครับเนื่องจากตอนนี้กฎของกองทัพเกาหลีใต้นะครับคือพลทหารที่ลาพักร้อนก่อนจะปลดประจำการไม่จำเป็นต้องกลับเข้ามายังกรมทหารเพื่อรายงานตัวและปลดประจำการอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะอันนี้แหละครับเพื่อป้องกันมาตรการการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั่นเอง ถึงแม้ว่าจะออกจากกรมทหารมาแล้วนะครับตอนนี้ D.O เองก็ยังเป็นพลทหารอยู่ตามเดิมนะครับโดยวันที่จะเรียกว่าวันสุดท้ายจากการสิ้นสภาพการเป็นทหารเนี่ยก็คือ 25 มกราคมปีหน้านี้ครับ